ผมนายขจรศักดิ์ วงศ์สุข ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอไชยปราการ เริ่มแรกมีพื้นฐานในเรื่องของความสามารถพิเศษเรื่องดนตรีพื้นเมือง พื้นบ้าน สะล้อซึง กลองสะบัดชัย อย่างต่างๆ ปี่ซอนะครับ ด้วยความใจ๋รักใจ๋ชอบในเครื่องดนตรีตี้ปลูกฝังมาตั้งแต่ประมาณ 3 ขวบ 4 ขวบเป๋นต้นมาครับ ก็เลยกึ๊ดอยากจะนำสิ่งเหล่านั้นน่ะเข้ามายังชุมชน เผยแพร่มาตังละอ่อนนะครับ กึ๊ดอยากจะสืบสาน ทำเหมือนกับโรงเรียนสืบสานเปิ้น อยากหื้อชุมชนเฮาเนี่ยเหมือนกับในเวียง ซึ่งในขณะนั้นดนตรีพื้นเมืองของเฮานี่หาย ก็มันหายจากชุมชนไป ก๋านละเล่นสะล้อซึงอย่างต่างๆ ไปนะครับ จากนั้นก็ได้ไปเป๋นวิทยากรสอนในโรงเรียนต่างๆ โดยที่บ่ได้มีค่าตอบแทนเลย บ่มีค่าตอบแทน ได้ไปสอนโรงเรียน สอนกับหน่วยงานต่างๆ ตี้เปิ้นสนใจ๋ ในส่วนของบทบาทหน้าที่ของประธานสภา แล้วก็สภาวัฒนธรรมอำเภอไชยปราการ และคณะกรรมการสภาวัฒนธรรมของอำเภอไชยปราการเนี่ย ก็ต้องมีหน้าที่ที่จะต้องหื้อคำปรึกษาในเกี่ยวกับงานวัฒนธรรมทุกแขนงนะครับ ไปหื้อกำลังใจ๋เครือข่ายวัฒนธรรม ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมทางวัฒนธรรมแต่ละท้องที่ท้องถิ่น เราจะบ่เลือกชนชั้น วรรณะ เชื้อชาติ ศาสนา เฮาถือว่าเป๋นวัฒนธรรมเดียวกั๋น แต่ไปมองไปคนละบริบท แล้วเราก็ดึงเอากลุ่มแต่ละวัฒนธรรมนั้นๆ น่ะ เข้ามารวมกั๋น โดยก๋านทำกิจกรรมนะ ครั้งแรกก็ต้องเป๋นทุกหมู่บ้านของเฮานี่ อำเภอเรานี่จะมีหลายชาติพันธุ์นะครับ เฮาก็ไปเชื่อมโยงนะครับ เฮาก็ไปร่วมหื้อสนับสนุนกิจกรรมเปิ้นนะครับ ประเพณีของชนพื้นราบพื้นเมือง เฮาก็ไปร่วม ในส่วนของก๋านรวมกลุ่ม เฮาก็เอาผู้สูงอายุเป๋นหลักนะครับ ประธานชมรมผู้สูงอายุแต่ละบ้านน่ะมารวมกั๋นทำกิจกรรมร่วมกั๋นนะครับ ละอ่อนโรงเรียนที่เราไปเป๋นเครือข่ายของสภาวัฒนธรรมเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วม เป๋นกลุ่มเครือข่ายวัฒนธรรม ก๋านที่จะสืบสานต่อยอดภูมิปัญญานี้ได้นั้น จะต้องมีใจ๋รักใจ๋ชอบ แล้วอยากจะเชิญชวนน้องๆ เยาวชนรุ่นใหม่เนี่ย มาใส่ใจ๋ในเรื่องของภูมิปัญญาท้องถิ่น อย่าหื้อภูมิปัญญาท้องถิ่น ก๋านละเล่นพื้นบ้านน่ะ เป๋นนิทรรศการตี้ต๋ายแล้ว ตี้นี่จะเป๋นนิทรรศการตี้ยังบ่ต๋าย สามารถจับต้องได้ บ่อยากจะหื้อเป๋นนิทรรศการตี้ต๋ายแล้วอยู่ในแบบเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นทุกเครือข่าย ทุกหน่วยงาน ทุกองค์กรนะครับ ขอตระหนักในเรื่องถึงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน ขอหื้อสนับสนุนส่งเสริม หื้อสิ่งเหล่านี้อยู่คู่กับท้องถิ่นสืบไปครับ